สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพร้อมกับคอนเทนต์ Watches They Wear ดาราชาย Hollywood ตัวท็อปเขาใส่นาฬิกาอะไรกัน เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าจะมีใครแล้วก็เรือนไหนกันบ้างค่ะ โดยวันนี้นะคะ My และ Auction House ได้เลือกดาราชาย Hollywood ที่กำลังมาแรงมากๆ แล้วก็มีรายได้เนี่ยติดอันดับท็อปเลยนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมามาเล่าให้ทุกคนฟังกัน ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังถึงรายได้ของเขา net worth ของเขา รวมถึงนาฬิกาของเขาที่บ่งบอกถึง personality แล้วก็ความเป็นตัวตนของเขาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Chris Hemsworth กันเลยค่ะ สำหรับ Chris Hemsworth นะคะ เขาเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ เกิดที่เมลเบิร์น และแน่นอนว่าเห็นหน้าเขาเนี่ยก็จะนึกถึงตอเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยโด่งดังมากับบทนี้ค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าหนังเรื่องแรกที่ทำให้เขาเป็นจุดสนใจเลยนะคะ ก็คือเป็นหนังเรื่อง Star Trek ค่ะ เขาเนี่ยได้ feature ในหนัง Star Trek นะคะ จริงๆ เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองที่ได้เห็นแอร์ออกมา แต่เป็น 5 นาทีที่เขาได้รับบทเป็นจอร์จเคิร์กพ่อของเจมส์เคิร์กที่แบบเล่นแล้วทำให้คนรู้สึกสนใจ แล้วก็สงสัยขึ้นมาทันทีว่าคนคนนี้เนี่ยใครนะ และหลังจากนั้นนะคะที่เขาได้เป็นจุดสนใจใน Star Trek เนี่ยเขาก็ได้มา cast แล้วก็เป็นจุด peak ของเขาเลยที่เขาได้มารับบทของตอค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนะคะ นอกจากจะเล่นในหนังของตัวตอเองแล้วนั้นนะคะ ก็จะมีการ feature ในหนัง Avengers หลากหลายภาคมากมายเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงหนัง Marvel อื่นๆด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังแสดงหนังอีกหลากหลายเรื่องเลยค่ะ ที่ได้รับความนิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cabin in the Woods หรือว่า Snow White and the Huntsman นั่นเองค่ะ สำหรับรายได้ของ Chris Hemsworth นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยเขาเริ่มต้นที่ไม่ได้แพงเลยนะคะ ในปี 2011 ที่เขาได้เล่นต่อภาคแรกเนี่ย เขาได้รับรายได้เพียง 150,000 เหรียญเองนะคะ หรือประมาณ 5 ล้านบาท ซึ่งในภายในระยะเวลา 10 ปีเนี่ยรายได้ของเขาก้าวกระโดดมากๆเลยค่ะ อย่างในภาคล่าสุดปีที่แล้วนะคะ ที่เขาแสดงเรื่องต่อภาค Love and Thunder เนี่ย เขาได้รับรายได้ถึง 20 ล้านเหรียญเลยทีเดียว หรือประมาณ 700 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่ก้าวกระโดดมากเลยนะคะ แบบภายในระยะเวลา 10 ปีเนี่ยรายได้เติบโตขึ้นเป็นอย่างมากเลย และนอกจากหนังเรื่องตอนะคะ ในปีนี้เขายังได้แสดงหนังของ Netflix เรื่อง Extraction อีกด้วยค่ะ ซึ่งรายได้เนี่ยก็อยู่ในระดับเดียวกันเลยนะคะ ประมาณ 700 ล้านบาท ทำให้ net worth ของเขานะคะ ตอนนี้ถูกประมาณการอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 4,500 ล้านบาทนั่นเองค่ะสำหรับนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ เรามักจะเห็นเขาใส่ TAG Heuer อยู่บ่อยครั้งเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น brand ambassador ของแบรนด์ TAG Heuer นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น TAG Heuer Carrera หรือว่ารุ่น Limited Edition เนี่ยเราก็มักจะเห็นเขาใส่อยู่เป็นประจำนะคะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ เราก็แอบไปส่องมาค่ะว่านอกเหนือจากแบรนด์ TAG Heuer เนี่ยเขามีใส่แบรนด์อะไรอื่นๆบ้างนะคะ ซึ่งเราก็ค้นพบอีกหลากหลายเรือนที่น่าสนใจเลยค่ะ เรือนแรกนะคะก็คือ Bulgari Octo Skeleton Pink Gold นั่นเองค่ะ ซึ่งเรือนนี้นะคะมายรู้สึกว่ามีความน่าสนใจมากที่เขาเลือกใส่เรือนนี้ เพราะว่าจริงๆตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่เลยล่ะค่ะ แล้วก็บึกบึนมากเนาะ โดยตัวเขานะคะสูงถึง 190 เซนเลยทีเดียว แล้วก็มีแบบกล้ามที่ใหญ่มากๆ ขนาดข้อมือก็คือแบบใหญ่มากเลยแต่ว่าเรือนนี้นะคะมีขนาดหน้าปัดอยู่แค่ประมาณ 40 มิลเท่านั้นเอง แล้วก็มีขนาดตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างแบบบางมากๆเลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูผิวเผินเนี่ยนาฬิกาดูจะเล็กไปสักนิดนึงนะคะกับข้อมือของเขา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูจากลุคที่เขาเลือกใส่เนี่ยเป็นลุคของสูทและนาฬิกาก็ให้ feel ที่มีความ dressy นิดนึงนะไมค์ก็รู้สึกว่ามันก็ไปได้อยู่นะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนก็มักจะนิยมเลือกนาฬิกาที่หน้าปัดค่อนข้างเล็ก และมีความ dressy เนี่ยเมื่อใส่กับสูทนั่นเองค่ะทำให้ลุคของเขาเนี่ยลุคนี้เนี่ยมีความติดกลิ่นอายวินเทจนิดๆ ถึงแม้ว่าพอ zoom in เข้าไปนะคะ ดีไซน์ภาพรวมของเรือนนี้เนี่ยจะดูมีความ modern มากเลยก็ตามค่ะ อีกเรือนที่เราเห็นเขาเลือกใส่นะคะก็คือ AP Royal Oak Chronograph Full Rose Gold นั่นเองค่ะ ซึ่งเรือนนี้เนี่ยเขาใส่ไปงานธีมแบบ 80s นะคะ ก็น่าจะเป็นการแบบใส่เพื่อ match look ให้มีความ vintage แล้วก็ 80s นั่นเองค่ะ แต่เรือนที่ไมค์รู้สึกว่าชอบที่สุดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าลงตัว match ชุดกับเขาเนี่ยได้ดีมากเลยก็คือ Rolex Day-Date Platinum ที่มาพร้อมกับหน้าปัดสี Ice Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งเรือนนี้นะเขาได้ match look กับแบบสูทแล้วก็ตัวเสื้อเชิ้ตของเขาข้างในอะค่ะ เป็นสีแบบออกฟ้าอ่อนๆเหมือนกันไมค์เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น detail ที่แบบดู complete มากเลย เพราะว่าสีเสื้อนะคะเข้ากับสีหน้าปัดเลยนะคะทำให้ลุคนี้เนี่ยดูลงตัวมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนาฬิกาที่เขาเลือกใส่แล้วก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของนาฬิกาของ Chris Hemsworth ค่ะ ถัดมากับ Leonardo DiCaprio นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยแน่นอนว่าเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงชายยอดนิยมนะคะ และตอนนี้เนี่ยเขาเองก็เป็นผู้สร้างภาพยนตร์ด้วยค่ะสำหรับ Leonardo นะคะ เขามีสัญชาติอเมริกัน แต่จริงๆแล้วนะคะ เขามีเชื้อชาติอิตาเลียนแล้วก็เยอรมันค่ะสำหรับประสบการณ์เขาในวงการบันเทิงนะคะ เขาเนี่ยเข้าวงการตั้งแต่ยังเด็กมากๆเลยนะคะ ได้แสดงหนังโฆษณา แล้วก็ได้ร่วมรายการทีวีโชว์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย และเขานะคะก็มีภาพยนตร์เรื่องแรกตั้งแต่ในช่วงปี 90 นั่นเองค่ะ แต่แน่นอนค่ะ เรื่องที่ทำให้เขาแบบดังเป็นพลุแตกขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือไททานิกนั่นเองในปี 1997 ค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยไมค์ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้เห็นหน้าเขาเนี่ยเรื่อยมาเลยนะคะ แล้วเขาก็เป็นตัวเอกของหนังหลากหลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น The Great Gatsby Inception Wolf of Wall Street แล้วก็ The Revenant นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกหลากหลายเรื่องเลยนะ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า Leonardo เนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่ มีสปิริตในการแสดงที่แรงกล้าเลยนะคะแล้วก็มีความสามารถในการแสดงมากๆ ซึ่งมีฉากหนึ่งนะคะจากหนังที่ชื่อว่า Django Unchained ซึ่งในฉากนั้นนะคะเขาได้แสดงเป็นคนที่แบบโกรธมากๆเขาก็มีการทุบโต๊ะ ซึ่งตอนที่เขาทุบโต๊ะลงไปเนี่ยเขาได้แบบบาดมือตัวเองนะ คือตัวแก้วเนี่ยบาดเข้าไปในมือเขาเลย แล้วก็เลือดแบบอาบมือเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเขาเนี่ยแทนที่จะหยุดแสดงนะเขาก็แสดงต่อไปค่ะ แล้วก็ improvise ต่อทำให้ฉากนั้นนะแบบถือว่าเป็นฉากที่โชว์ให้เห็นถึงสปิริตในการแสดงของเขาได้อย่างดีมากเลยล่ะค่ะ แล้วมันก็เลยมีมีมออกมานะ เป็นเรื่องที่น่าขำเหมือนกันนะว่าฝีมือดีขนาดนั้น แต่ว่าเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ชนะรางวัลออสการ์เลย ถึงแม้ว่าเขาจะได้ award กว่า100รางวัล ได้รับ nominate กว่าแบบ 250 รายการ แต่ออสการ์เนี่ยเขาเพิ่งมาชนะครั้งแรกในปี 2016 นั่นเองนะคะ กับเรื่อง The Revenant นั่นเองค่ะสำหรับ Net Worth ของ Leonardo DiCaprio นะคะ ได้ถูกประเมินไว้ถึง 310 ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ หรือประมาณ 10,000 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงมากๆเลยนะคะ แต่นี่เนี่ยเป็นรายได้ที่เขาประเมินจากประมาณช่วง 25 ปีที่ทาง Leonardo เนี่ยเขาทำงานในวงการนั่นเองค่ะ ก็คือตั้งแต่ปี 1995 ถึงปี 2020 เท่านั้นเองนะคะโดยรายได้ของเขานะคะ จริงๆแล้วค่าตัวของเขาเองเนี่ยจากเรื่อง Titanic เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านเหรียญหรือประมาณ 80 กว่าล้านบาท ซึ่งคิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนะค่าตัวเนี่ยเทียบไม่ได้เลยค่ะกับสิ่งที่เขาได้หลังจากนั้น เพราะว่าแน่นอน Titanic เนี่ยเป็นหนังที่ได้รับความนิยมมากๆ แล้วก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์เนี่ยไปฉายหลายที่มากๆเลย แต่สิ่งที่เขาได้มาหลังจากที่หนังฉายออกไปนะคะ คือได้เยอะกว่านั้นอีกนะคะ กว่าแบบ 40 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ซึ่งทรัพย์สินนี้นะคะที่เขาได้มาเนี่ยก็คือเป็นส่วนแบ่งจากการที่หนังเนี่ยได้ถูกนำกลับไปฉายใหม่หลายๆรอบนั่นเองค่ะและในปีนี้นะคะเขาก็จะมีหนังมาอีกด้วยค่ะ ชื่อ Killers of the Flower Moon ที่ค่าตัวของเขานะคะสูงถึง 30 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะสำหรับนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ Leonardo เองเนี่ยเขาก็เป็น brand ambassador ของ TAG Heuer เหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเขาก็หมดสัญญาไปแล้วแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็เลยมักจะเห็นเนี่ยภาพของเขาใส่ TAG Heuer อยู่หลาย ๆ เรือนเลยทีเดียวค่ะ รวมถึง Limited Edition ที่มีชื่อว่า Leonardo DiCaprio เลยนะคะ ก็คือเป็นเรือนที่ออกแบบมาเพื่อ Leonardo เลยล่ะค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ ในหนังเรื่อง The Wolf of Wall Street เนี่ยเขาก็ได้ใส่ TAG Heuer Professional เหมือนกัน ซึ่งเรือนนี้นะคะเป็น Diver Watch ทำจากวัสดุทอง แล้วก็มีหน้าตาที่ Vintage มากเลยนะคะ โดยหลังจากที่หนังเรื่องนี้เนี่ย on air แล้วก็ Popular แล้วเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้นะคะก็คือขายดีมากๆเลย หลายๆคนเนี่ยก็ไปซื้อตาม Leonardo ที่ใส่ในหนังเลยล่ะค่ะ แต่จริงๆ แล้วนะคะทุกๆคนในแวดวงนาฬิกาเนี่ยมักจะรู้เลยนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นนักสะสมนาฬิกาตัวยงเลยล่ะค่ะ แต่เขาเนี่ยมักจะไม่ค่อยใส่นาฬิกาที่เขามีเนี่ยออกสื่อเท่าไหร่นะคะ คาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีสัญญากับทาง TAG Heuer อยู่ แล้วก็มีภาพลักษณ์ลักษณะนั้นเขาก็เลยไม่อยากที่จะใส่นาฬิกาแบรนด์อื่นออกมาเท่าไหร่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นาฬิกาที่เขาได้แบบใส่ให้ทางสื่อเห็นเนี่ยแล้วก็ได้มีคน snap มาเนี่ยก็เป็นเรือนที่แบบโห เรียกได้ว่าว้าวมากๆเลยนะ ในปีที่แล้วนะคะมีสื่อค่ะได้เห็นทาง Leonardo เนี่ยเขาใส่ patek philippe Nautilus Tiffany ซึ่งเรือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรือนที่ว้าวมากๆเลย เพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ เรื่องราวของเรือนนี้ค่ะแน่นอนว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างทาง patek philippe กับทาง Tiffany ซึ่งเขาได้ทำหน้าปัดของ Nautilus เนี่ยมาเป็นสีที่เรียกว่า Tiffany Blue โดยเรือนนี้เนี่ยได้มีการบริจาคเข้ากับ Charity นะแล้วก็มีการประมูลไปเพื่อที่จะแบบนำเงินไปทำการกุศลนั่นเองแหละ แล้วก็จากแรกเริ่มเลยเนี่ยตั้งราคาประมูลไว้ไม่ได้สูงมากค่ะประมาณ 1 ล้านบาท แต่มีการปิดประมูลในวันนั้นเนี่ยไปถึง 220 ล้านบาททำให้นาฬิการุ่นนี้เรือนอื่นๆในตลาดนะคะ ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นสูงไปมากๆเลย โดย resale price ณ ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ประมาณ 90-100 ล้านบาทเลยทีเดียวละค่ะ ถือว่าเป็น piece ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็น piece ที่ทาง Leonardo เนี่ยได้ใส่ออกมาให้สื่อเห็นได้แบบปังมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมากับ Keanu Reeves ค่ะ Keanu Reeves นะคะเขามีสัญชาติแคนาดา ซึ่งเมื่อเห็นหน้าเขาแล้วเนี่ยหลายๆคนนึกถึงหนังเรื่องไหนกันบ้างคะไม่เชื่อว่าก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ The Matrix แล้วก็ John Wick นั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะคะ Keanu Reeves เนี่ยเขาได้แสดงภาพยนตร์เป็นหนึ่งในแบบตัวละครหลักเนี่ยตั้งแต่ปี 1986 เลยทีเดียวค่ะ กับหนังเรื่อง Young Blood ค่ะ ในส่วนของรายได้ของเขานะคะ ได้มีการประมาณต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านเหรียญหรือประมาณ 1,400 ล้านบาทค่ะ อย่างในหนังเรื่องล่าสุดของ Keanu Reeves นะคะกับ John Wick ภาคล่าสุดเนี่ยเขาได้รับค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านเหรียญหรือประมาณ 500 ล้านบาท แต่มี Fun Fact แล้วก็มีชาวแบบแฟนคลับเนี่ยสังเกตละกันนะว่าในหนังเรื่องนั้นนะคะ เขาได้พูดออกมาแค่ประมาณ 380 คำ คือเหมือนในหนังอะบทถึงหนังมันยาวนะ แต่ว่าบทที่เขาพูดเนี่ยน้อยมากๆเลยถ้าใครได้ดูหนังเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าได้มีการจับมาหารกันกับค่าตัวเขาค่ะว่าค่าตัวขนาดนั้นเนี่ยพูดจำนวนคำประมาณนี้คำนึงเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณแบบ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ Keanu Reeves เนี่ยเขาเป็นแฟนคลับตัวยงของ Rolex เลยค่ะ เรามักจะเห็นเขาใส่ Rolex ในหนังหลากหลายเรื่องเลยนะคะ อย่างเช่น Rolex GMT Coke หรือแม้กระทั่งในหนัง The Lake House เองเนี่ยเขาก็ใส่ Rolex Submariner ด้วยค่ะ มีความน่าสนใจนะคะในเรื่องราวของเขากับ Rolex เนี่ยต่อเนื่องมาอีกนะคะกับหนังเรื่อง John Wick คือในหนังเรื่อง John Wick ภาคล่าสุดเนี่ยมีตัวเขาแล้วก็มีสตันท์แมนเนี่ยที่แสดงเป็นตัวเขาอีก 4 คน ในก่อนที่จะแบบปิดกอง เขาก็มีการเซอร์ไพรส์แล้วก็ซื้อ Rolex Submariner ให้เป็นของขวัญกับสตันท์แมนของเขาด้วยนะคะ โดยมีการสลักด้านหลังตรง case back ค่ะว่าแบบ John Wick 5 ก็คือเป็นตัวเขาแล้วก็สตันท์แมน4 คนรวมเป็น 5 คนนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นความพิเศษแล้วก็เป็นของขวัญให้กับสตันท์แมนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นแฟนคลับของ Rolex ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าเรามาดูนาฬิกาที่ Keanu Reeves เขาใส่ในหนังเรื่อง John Wick จริงๆแล้วนะคะ ไม่ใช่นาฬิกา Rolex ค่ะ เป็นนาฬิกา Dress Watch ที่ match กับชุดสูทของเขาค่ะ แต่ที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดเนี่ย เพราะว่ามันมีวิธีการใส่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นวิธีการใส่ที่หันหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเข้ากับตัวเองนั่นเอง คือโดยปกติเวลาเราใส่นาฬิกาเรามักจะหันหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยออกนอกตัวเราใช่ไหมคะ แต่ว่าในหนังเรื่องเนี่ยเขามีการใส่นาฬิกาหันหน้าปัดนาฬิกาเข้าหาตัวเอง โดยวิธีการใส่นี้นะคะจะคล้ายกับวิธีการที่ทหารมักจะใส่นาฬิกานั่นเองค่ะ เพราะอะไรมีหลักๆประมาณ 3 เหตุผลด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เพราะว่าเป็นการป้องกันให้หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยไม่ได้ถูกได้รับความเสียหาย หรือว่าได้รับการกระแทกโดยง่ายนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าหน้าปัดนาฬิกาของเราเนี่ยหันออกไปเนาะก็มีสิทธิ์ที่จะเสียหายเมื่อกระแทกกับแบบเวลาเราต่อสู้ต่างๆเนาะ อย่างที่2เลยเนี่ยก็เป็นการป้องกันตัวค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราออกอาวุธหรือว่ายิงกันเนี่ย ถ้าเราหันหน้าปัดนาฬิกาออกจากตัว มีสิทธิ์ที่หน้าปัดนาฬิกาเนี่ยจะสะท้อนแสงกลับมาทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยรู้ว่าเราอยู่ตรงไหน และเหตุผลสุดท้ายนะคะ ก็คืออย่างคนที่เขายิงไรเฟิลเนี่ยเขาอาจจะแบบ ตั้งปืนรอแล้วก็แบบรอเวลาที่จะต้องยิงใช่ไหมถ้าสมมติว่าเขาต้องพลิกข้อมือกลับมาเนี่ยก็แปลว่าเขาจะต้องละมือออกมาจากอาวุธของเขาเนาะแต่ถ้าเขาหันหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเข้าหาตัวเอง เขาสามารถจับอาวุธแล้วก็เหลือบมองเวลาได้ในขณะเดียวกันเลยล่ะค่ะแต่หลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วนอกเหนือจาก Rolex ในชีวิตจริงเนี่ย Keanu Reeves เขาใส่นาฬิกาอะไรอีกบ้าง ถ้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งเรือนค่ะที่คิดว่าน่าสนใจก็คือ patek philippe นั่นเองสำหรับเรือนนี้นะคะที่เรา spot มาได้เนี่ยก็คือเป็นภาพที่เขาถ่ายให้กับ Esquire Magazine และรุ่นที่เขาเลือกใส่เนี่ยก็คือ patek philippe Golden Ellipse นั่นเองค่ะ โดยเรือนนี้นะคะไมรู้สึกว่าโอ้โห match ได้แบบน่าสนใจแล้วก็ลงตัวมาก คือลุคของเขาที่เขาใส่จริงๆแล้วดูเซอร์มากเลย แต่ว่านาฬิกาที่ดู dressy ขนาดนี้เนี่ย match ได้กับลุคนี้ที่เป็น total black ของเขาได้อย่างดีเลยนะคะ โดยสีของหน้าปัดแล้วก็สีของสายนะคะ เป็นสีดำที่ match กับชุดมากๆ แต่มีการตัดเล่นลูกเล่นกับขอบ bezel ที่เป็นสี rose gold ก็คือถือว่าเป็นลุคที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ ถัดมากับอีกหนึ่งตำนานของ Hollywood นะคะกับ Tom Cruise ค่ะ ตัว Tom Cruise เองนะคะเขาเล่นหนังเรื่องแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1981 ค่ะ ซึ่งเป็นบทเล็กๆเองนะคะในหนังที่ชื่อว่า Endless Love ค่ะ เรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกนะคะ ก็คือหนังในปี 1986 กับเรื่อง Top Gun ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะถือว่าเป็นหนังที่ได้รับความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนังที่ทำรายได้เยอะที่สุดในปีนั้นเลยถึง 360 ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากเรื่อง Top Gun เนี่ย Tom Cruise ก็ได้เล่นหนังเรื่องที่แบบ ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับความนิยมระดับโลกเนี่ยอีกหลากหลายเรื่องเลยนะคะ แต่เรื่องที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลกเลยเนี่ยก็คือ Mission Impossible นั่นเองค่ะ ที่เขาได้เล่นหนังเรื่องนี้แล้วก็เล่นภาคต่อของหนังเรื่องนี้มาเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งหนังของ Tom Cruise ที่ทำรายได้ได้เยอะที่สุดและประสบความสำเร็จที่สุดนะคะ ก็คือหนังเรื่อง Top Gun ภาค Maverick ในปีที่แล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งทำรายได้ถึง 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะคะ ก็คือเป็นรายได้จากทั่วโลกนั่นเองค่ะ และเนื่องจากว่าหนังเรื่องนั้นประสบความสำเร็จมากนะคะ ก็ส่งผลให้รายได้ของ Tom Cruise ในปีที่แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นสูงเช่นเดียวกันค่ะ จากหนังเรื่องเดียวนะคะทำให้ Tom Cruise เนี่ยได้รายได้มากถึง 100 ล้านเหรียญเลยทีเดียวค่ะ จากปกติเนี่ยเขาได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านเหรียญต่อปีค่ะ หมายความว่าปีที่แล้วนะคะเขาได้รายได้จากหนังเรื่องเดียวเนี่ยถึง 3,600 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะทำให้ net worth ของ Tom Cruise นะคะอยู่ที่ประมาณ 600 ล้านเหรียญหรือว่า 20,000 ล้านบาทค่ะสำหรับเรื่องราวของตัว Tom Cruise เองนะคะเขามีงานอดิเรกที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ก็คือการชื่นชอบเครื่องบินนั่นเอง โดยความชอบนี้นะคะได้ริเริ่มมาจากตอนที่เขาถ่ายหนังเรื่อง Top Gun ในปี 1986 และเขาก็ได้ไปเรียนที่จะได้ license ในการขับเครื่องบินเลยนะคะ แล้วก็ได้ license มาในปี 1994 ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Tom Cruise นะคะก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ย มีฉายาแล้วกันเป็นชื่อเรียกเล่นๆว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักแสดงที่โด่งดังที่สุด แต่เป็นสตันท์แมนที่โด่งดังที่สุดนั่นเอง เพราะว่าตัวเขาเองนะคะชอบที่จะแสดงเองแล้วก็ไม่ค่อยได้ที่จะใช้สตันท์แมนเท่าไหร่เลยค่ะ อย่างเช่น Mission Impossible นะที่เขาแสดงอ่ะเขาได้เคยแบบขับมอเตอร์ไซค์โดดลงหน้าผาแล้วก็เปิด parachute เองด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ได้มีการขับเฮลิคอปเตอร์เอง และภาคล่าสุดของหนัง Top Gun เองนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้มีการขับเครื่องบินเองด้วยค่ะ และเครื่องบินลำนั้นเนี่ยเป็นเครื่องบินส่วนตัวของตัว Tom Cruise เองที่ได้นำมาบินในหนังเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นการ show off ที่เท่มากๆเลยนะคะ ถ้าเรามาพูดถึงนาฬิกากันนะคะ แน่นอนว่าในภาพรวมเนี่ยของหนัง Top Gun เองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าหลายๆ คนในหนังแทบจะทุกคนเลยนะใส่นาฬิกา IWC ค่ะ เพราะว่า IWC เองเนี่ยเป็นเหมือน Official Supplier ให้กับกองทัพที่สหรัฐอเมริกา รวมถึงเป็นคนที่ supply นาฬิกาให้กับ Top Gun หรือว่าโรงเรียนนักบินนั่นเองค่ะทำให้นาฬิกาของในชีวิตจริงของนักเรียนในโรงเรียน Top Gun นะก็ใส่ IWC แล้วก็ในหนังเองก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Tom Cruise เองนะคะในหนังเรื่อง Top Gun ไม่ได้ใส่ IWC นะคะ เขาใส่ Porsche Design Chronograph ค่ะ ซึ่งเป็นเรือนเดียวกันกับที่เขาใส่ในหนังเรื่อง Top Gun ภาคแรกในปี 1986 นั่นเองค่ะ และสำหรับนาฬิกาของ Tom Cruise ในชีวิตประจำวันที่เขาเลือกใส่เองนะคะ ก็จะเป็น Sport Watch ค่ะ ก็ค่อนข้างอิงไปกับ personality ของเขา แล้วก็ความชอบของเขาที่เป็นคนลุยๆนะคะ ก็มีหลายเรือนเลยค่ะที่เป็น Rolex ไม่ว่าจะเป็น Rolex GMT Daytona Sky Dweller หรือก็จะมี Panerai Luminor ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ Sport Watch ทั้งหมดเลยที่แบบเข้ากับความลุยๆของเขา และล่าสุดนะคะที่เขาได้ไปงานคานส์ในปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ได้ใส่ VC Overseas Perpetual Calendar Ultra Thin ค่ะ ซึ่งเรือนนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังคงคอนเซปต์ของความเป็นตัวเขาได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะแม้ว่าเขาจะใส่สูทผูกโบไทแต่เขาก็ยังเลือก Sport Watch นะคะ แต่เป็น Sport Watch ที่มีความบางทำให้ใส่กับสูทแล้วก็ไม่ได้ดูเขินจนเกินไปค่ะ ถัดมากับนักแสดงที่เราเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะว่าเป็นนักแสดงที่ได้รายได้นะติดท็อปที่สุดต่อเนื่องกันหลายปีเลยนะคะกับ Dwayne Johnson หรือ The Rock ค่ะสำหรับ The Rock เองนะคะ หลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอจะทราบกันบ้างแล้วเนาะว่าเขาเนี่ยเคยเป็น professional wrestler หรือว่านักมวยปล้ำอาชีพมาก่อนที่จะเป็นนักแสดงค่ะ และสำหรับอาชีพนักแสดงของเขานะคะ เขาก็ได้แสดงหนังหลากหลายเรื่องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยเริ่มจาก The Mummy Returns ค่ะ ถัดมาก็มีอีกหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Jumanji แล้วก็ The Fast and Furious หลากหลายภาคเลยล่ะค่ะสำหรับ The Rock เองนะคะ ค่าตัวของเขาที่เขาจะเรียกต่อหนังหนึ่งเรื่องเนี่ย standard เลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 ล้านเหรียญหรือประมาณ 700 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ มีบางเรื่องนะคะที่ได้มากกว่านั้น อย่างเช่นเรื่อง Red Notice ในปี 2021 ก็ได้สูงถึง 30 ล้านเหรียญเลยล่ะค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทราบอย่างเป๊ะๆนะว่าเขาได้รายได้เท่าไหร่ แต่ว่ามีการคาดการณ์ค่ะว่าต่อปีเนี่ยเขาน่าจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 ล้านเหรียญค่ะ และ net worth ของเขานะคะก็อยู่ที่ 800 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะคะ หรือแบบ 20,000 กว่าล้านบาท ถือว่าแทบจะเป็น billionaire แล้วนะคะ เราแทบจะไม่ได้เห็นแบบนักแสดงไปถึงจุดแบบ billionaire หรือแบบพันล้านเหรียญเลย แต่ว่า The Rock เนี่ยก็คือใกล้มากๆแล้วค่ะ มาในส่วนของนาฬิกาเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างอ้างอิงไปกับ personality เอกลักษณ์ความเป็นตัวเขาเลยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยใหญ่มากๆ สูงแบบเกือบ 2 เมตร แล้วก็แบบบึกบึนสุดๆ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เขาเลือกใส่นะคะ ก็จะเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่ บึกบึนค่อนข้างเข้ากับ character เขาเลยล่ะค่ะ โดยที่เราเห็นนะตั้งแต่ที่เขาเข้าวงการมาแรกๆเนี่ยเขาก็ได้มีการสะสม Panerai เนี่ยมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ และนอกเหนือจาก Panerai เองเขาก็ได้ใส่นาฬิกาที่มีหน้าปัดขนาดใหญ่เนี่ยอีกหลากหลายเรือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น IWC Big Pilot ที่มีขนาดหน้าปัดถึงแบบ 46 มิล แต่พอเราดูภาพที่เขาใส่ก็รู้สึกว่าโอ้พอดีกับข้อมือเขาเลยนะคะ ในขณะที่ถ้าแบบเป็นข้อมือเราเนี่ยน่าจะเกินเบอร์ไปเยอะเลยล่ะค่ะ และนอกเหนือจาก IWC Big Pilot นะคะ ก็ยังมี AP Offshore และ AP อีกเรือนที่เราเห็นเขาใส่ที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ AP Royal Oak Chronograph Frosted White Gold ที่เป็น Limited Edition ค่ะ และเรือนนี้เนี่ยก็มีราคาเฉียด 10 ล้านเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่านาฬิกาที่เขาเลือกเนี่ยสะท้อนความเป็นตัวเขาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของดาราชาย Hollywood ที่เราเลือกมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะคะสำหรับคอนเทนต์แนว Watches They Wear อยากรู้ว่าใครใส่นาฬิกาอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ในใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ